เดี๋ยวน้ำหกเอาน้ำออก เอากลับเลยๆคุกเข่าได้ไหมไอ้จูยังไง
คุกได้ครับ
คุกได้ไม่เกี่ยวกับไอ้จูเอาเดี๋ยวดิ ตื่นสักทีอ่ะอัญชลีวันทาอภิวาท เดี๋ยวจะเอาไงว่ากันเอาอัญชลีก่อน ตื่นกันที่เสียฟิล์มแม่นะแล้ว อัญชลีเราเสียฟิล์มอาจารย์ ถ้าเป็นอาจารย์ไม่ได้นะไม่ยอมเล่นเสียฟิล์มอ่ะอัญชลีวันทาอภิวาท หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งพนมมือไว้พนมมือก่อนครับ
อ๋อ
เฮ้ยก่อนครับ ยังมีผมอยู่เป็นยังไงบ้างไปผ่าตัดออกไปแล้วนี่เป็นไงบ้างสบายไหม ตัดเลยไหม ยังอยู่ไหม ยังอยู่นะ คิดว่าบอกหมอผิดถ้าบอกผิดแล้วก็เรียบร้อยไม่อยู่แน่ผ่ามาแล้วเรียบร้อย นี่ยังอยู่นะ แล้วเป็นยังไงบ้าง ตอนเข้าห้องผ่าตัดยังไงคุยให้ฟังไหมเป็นยังไงพนมมือได้คุยกับกัน
ไม่ใช่ห้องผ่าตัด ห้องทำ
พนมมือจะเพิ่งไปกา
แล้วทำแบบ
ห้องทำแผล
ผ่าตัดในนั้นเลย
ผ่าตัดในห้องทำแผล แล้วเธอรู้ไหมตอนเขาผ่ามองเห็นไหม ไม่เห็นหรอทำยังไงอยู่ล่ะหลับตาอยู่หรอ
หลับ
นอนหลับเลย อะไรท่านน่าจะมองดูแล้วพุทโธพุทโธ ไม่เห็นเลยนะ หมอก็ทำยังไง แล้วเป็นยังไง แล้วมีความรู้สึกเจ็บมีเจ็บไหมจะได้บอกแฟนคลับเด็กๆถ้าใครเป็นอย่างนี้ฉี่ไม่ค่อยออกจะได้ไปหาหมอให้ขีบออก จะได้สบายเจ็บไหม เจ็บเอ้าเด็กก็ไม่กล้าเจ็บมากไหม ไม่มาก เป็นยังไงมันก็มดกัด เป็นยังไง เหมือนมดกัด
รู้สึกตัวเลย
ไม่รู้สึกตัวเลย ถึงได้ไม่เจ็บโอเค แสดงหมอเขามียาดีเนาะ ยาดีมาก
แล้วตอนฉี่เจ็บไหมฉี่ครั้งที่หนึ่ง
ตอนฉี่เจ็บไหม
ร้องไห้ไหมร้องไห้ไหม
ครั้งนี้เจ็บไหมครั้งที่สอง เอ้าแล้วทำไงล่ะทำไมถึงจะฉี่ไม่เจ็บ
คุณหมอบอกให้ฉี่พุ่งระดับอะไรก่อน
คุณยังไงระดับไหน ระดับยังไง ระดับ10เป็นยังไงระดับ10ฮะ จุ๊บอย่างนี้ล่ะระดับ 10
ต้องฉี่ให้พุ่งไปไกลๆแต่ว่าก่อนฉี่ได้ระดับอะไรลูก
โอ้ระดับ10ให้พุ่งไกลๆไประดับไหน ได้กี่คะแนนระดับหนึ่งจุ๊บแค่นี้
เพราะว่าก่อนปวดมาก
ไม่เป็นไรหรอกครั้งแรกเดี๋ยวมันก็หายเลยมันจะได้ฉี่ได้สบายเลย
คุณหมอเลยต้องทำแผลให้ใช่ไหมก่อนเลยได้เห็นเลยใช่ไหม
ตอนฉี่นี่ต้องเอามือจับไหม
ขนาดเจ็บยังลุกขึ้นมาถ่ายรูปได้อะก่อนสุดยอดนะ
ต้องเอามือจับปะ ให้ต้องเอามือจับไหมตอนฉี่ ไม่จับเหรอ แล้วอึล่ะเขาได้ปิดตูดได้ปะ ฮะต้องรู้ตูดได้ปิดไหม อึได้เลยอึได้ไหมนะ
ดูหน้า
ได้ไหม อึได้หรือเปล่า
งั้นบอกแฟนคลับหน่อยบอกไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับ
นะขอบคุณครับก่อนสบายดีครับยิ้มให้แฟนคลับเลยแฟนคลับคิดถึงมากเลยเป็นห่วงขอให้หายเร็วๆนะบอกแฟนคลับด้วย ก่อนเรียบร้อยเสร็จแล้วครับขอบคุณทุกคนครับ เดี๋ยวดิ ขอบคุณแฟนคลับครับยิ้มให้นะยิ้มให้แฟนคลับ
ตอนนั้นน่ะ
นี่นะ
เราจะยังไม่ฉันนะแต่ก่อนฉันแล้ว
เออฉันได้ด้วยฉันอะไรบอกมาเลยได้ฉันด้วยเลยเนี่ยคิดว่าของแห้งๆอยู่ไม่ได้ฉันฉันอะไร ที่โรงพยาบาลมีฉันด้วยเหรอ เป็นห่วง
เขาไม่ได้ให้มานะแม่เอาให้
แม่เอาให้เอาอะไรให้ฉันฉันอะไรวันนี้ บอกแฟนคลับด้วยฉันเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงครับบอกให้
พรุ่งนี้ก็กินอีก
บอกแฟนคลับคนที่แฟนคลับเป็นห่วง
ต้องฉันอะไรบ้าง
นั่นแหละได้ฉันน้ำไหม น้ำขวดใหญ่ๆทีเดียวหมดไม่ต้องหายใจ <laughs> ฉันอะไรล่ะ แม่เอาอะไรให้ฉันวันนี้ ได้ฉันข้าวไหม ข้าวต้ม โจ๊กหรืออะไร
ดู
โจ๊กอร่อยไหม
เล็กจะตาย
ฮะ
เล็กมาก
อ้าวโจ๊กนี่
เล็กมากก็คือมันน้อยนะสิ เล็กหรือเละ
เล็ก
ฮะ
เล็ก
เล็กเนี่ยก็ของเล็กๆถ้าเละเนี่ยมันก็เหลวเป๋วเละหรือเล็ก
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างเละด้วยแล้วก็เล็กด้วยคือน้อยใช่ไหม
น้อยกับคิด
น้อยก็คือเล็กมันเล็กก็คือมันน้อยต้องให้มากๆกว่านี้หน่อยใช่ไหม ไม่อิ่มใช่ไหมบอกแม่เลยบอกไม่อิ่มน้อยไป
โอ้เรากินอะไรอีกเรากินอะไรอีกบอกให้ครบดิ
อะไรอีก
กินตั้ง50,000
อะไรนะ อะไรอีก
รู้จะ
ซุปเนื้อ
นะ มีซุปด้วย อะไรอีกผลไม้มีไหม
มี
อะไร
องุ่น
นะ
ว้ายว้าย
องุ่น
ปิดไว้มีองุ่นด้วย
น้ำอะไร น้ำอะไร
มีองุ่นด้วยแล้วน้ำละน้ำอะไร น้ำอะไร น้ำเปล่า
สับไปต้องสามน้ำ ใช่ไหม โอเคบอกขอบคุณแฟนคลับแล้วบอกไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับปอนโอเคแล้วครับ
ยิ้มให้แฟนคลับขอบคุณครับทุกคนบอกตรง
ขอบคุณครับ
มองกล้องที่อาจารย์สอนมองไหนนี่เธอมองไหนมองกล้องแล้วขอบคุณครับ ก่อนนิสัยนี่อีกแล้ว ทำอะไรก็ต้องมองตรงนี้มองที่กล้องแม่ที่แม่ถ่ายให้แฟนคลับไปบอกแฟนคลับก็ต้องมองหน้าแฟนคลับที่กล้องขอบคุณครับผม
ด้วยละ
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวให้มองคนเดียว เดี๋ยวมองด้วยถึงมองไปได้ บอกแฟนคลับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
ยิ้มสวยๆให้แฟนคลับโอเค
โอเค